กระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ที่ดังมาก ๆ นะคะ เป็นสาวน้อยหนึ่งคนจากนครศรีธรรมราช วัยเพียง 11 ขวบเท่านั้นค่ะ เธอมีเสียงร้องที่ทรงพลังมาก ๆ นะคะ เพราะว่าหลังจากปล่อยคลิปที่เธอร้องเพลง Rolling in the Deep เพียงแค่ 1 วันเท่านั้น มีคนเข้าไปชมกว่า 200,000 วิวเลยค่ะ
The sounds of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The sounds of your love they leave me blessed. Yet I can't help feeling we go up at it all. Running in the deep, you are my desire, your hand and your place.
นี่เป็นเสียงนะคะของเด็กหญิงกัลยากรรุ่งเรืองยศค่ะ หรือว่าน้องเจนนี่นะคะวัยเพียง 11 ขวบเท่านั้นค่ะ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของโรงเรียนเทศบาลวัดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เจ้าของเสียงทรงพลังเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้จะในวัยเพียงแค่ 11 ขวบนะคะ ก็สามารถร้องเพลง Rolling in the Deep ของศิลปินอเดลได้อย่างเพราะมากๆนะคะ หลังจากที่น้องเนี่ยนะคะได้มีการนะคะร้องแล้วก็ถูกนะนำโพสต์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ก็มีผู้ชมเข้าไปกดชมกดไลค์กว่า 200,000 วิวแล้ว ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นค่ะ โดยน้องเจนนี่เนี่ยนะคะ ก็เล่าว่าตัวเองเนี่ยชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็ได้แรงบันดาลใจค่ะ มาจากจ่าสิบเอกบุญธรรม รุ่งเรืองยศนะคะ อายุ 55 ปี ซึ่งเป็นบิดานั่นเอง โดยคุณพ่อเนี่ยเคยเป็นนักร้องนักดนตรีในวงดนตรีทหาร จากนั้นจะมีการฝึกร้องเพลงมาโดยตลอดค่ะ โดยตัวของน้องเจนนี่บอกนะคะว่าเพลงใดก็ตามที่ฟังแล้วรู้สึกชอบเนี่ยก็จะพยายามจำเสียงร้องทำนอง ก่อนจะมาฝึกร้องโดยมีบิดาเป็นผู้คอยแนะนำค่ะ
หนูได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อค่ะ เพราะเมื่อก่อนคุณพ่อรับราชการเป็นทหารอยู่ร้อยปจว4ค่ะ ซึ่งเป็นทั้งนักดนตรีและนักร้อง ประจำวงค่ะ ต้องออกไปแสดงดนตรีให้ความสุขกับประชาชนทั่วภาคใต้ และเมื่อหนูโตขึ้นหนูจึงอยากจะเดินตามรอยพ่อ อยากจะร้องเพลงมอบความสุขให้